วันนี้จะพาไป สาม ร้านขายดีนะครับ ตลาดพลูตอนเย็นนะครับ ที่หลายคนบอกมานะครับ ก็มีกุยช่ายทอดร้านเจเกียนะครับ แล้วก็มีกุยช่ายแบบต่างๆนะครับ ขนมผักกาดครับ ร้านกุยช่ายสะพานหัน และต่อด้วยร้านเจ๊เองนะครับ ขายหลายอย่างนะครับ กุยช่ายก็มีครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอสั่งเป็นกระเพาะปลาก็แล้วกันนะครับ Trafficpro Showtime วันนี้นะครับ พาทุกคนมาที่ตลาดพลูนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีของกินอร่อยเยอะเลยครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาตอนเย็นแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าตลาดพลูยามเย็นเนี่ยจะมีอะไรน่ากินบ้างครับ แต่ขอเล่าถึงประวัติความเป็นมาของตลาดพลูกันก่อนนะครับ จากการไปค้นหาข้อมูลมานะครับ ก็ทราบว่าเป็นพื้นที่เก่าแก่นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้วละครับ เป็นพื้นที่อาศัยของชาวจีนนะครับ แต่เมื่อมีการย้ายราชธานีนะครับไปฝั่งพระนคร ก็มีชาวจีนบางส่วนครับย้ายไปอยู่ย่านสำเพ็งและมีชาวมุสลิมนะครับเข้ามาแทนที่ จากนั้นชาวมุสลิมก็เริ่มทำสวนพลูในแถบนี้ครับและขยับขยายนะครับจนเป็นที่แพร่หลาย จนพื้นที่แถวนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นตลาดซื้อขายพลูขึ้นมาครับและเกิดเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าตลาดพลู ทีนี้ก็มาดูการเดินทางกันบ้างนะครับ การเดินทางไม่ยากครับ ตลาดพลูเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยนะครับ ถ้ามาจากวงเวียนใหญ่ครับใช้ถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนเทิดไทยครับก็ขับตรงมาครับประมาณซอยเทิดไทย สิบแปด นะครับก็เป็นที่ตั้งของตลาดพลูแล้วล่ะครับผู้คนคึกคักอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับพอมาถึงนะครับคนในตลาดเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับกุยช่ายเจ๊เกียตลาดพลูนะครับบอกว่าขายดีฮะตอนไปถึงนะครับมีคนต่อแถวอยู่หลายคนเลยนะครับเนี่ยเป็นสูตรโบราณนะครับกรอบนอกนุ่มในนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ดครับ
Wow.
กุยช่ายทอด มันกรอบนอกนุ่มใน เราต้องกินกับน้ำจิ้มอ่ะมันออกเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะน้ำจิ้มก็มีซีอิ๊วมีน้ำตาล มีน้ำส้มสายชู มีพริก มีกระเทียมเนี่ยเนี่ยมีสามห้าสี่ห้าสิบห้าจ้ะบ่ายโมงถึงประมาณสามทุ่มไม่มีวันหยุดค่ะ ก็มาตลาดพลูแล้วก็มาตรงปากซอยเทิดไทยยี่สิบ
งั้นขอสั่งเป็นไซส์ สี่สิบห้า บาทนะครับ จะลองดูนะครับว่ารสชาตินี้เป็นยังไง
เป็นกุยช่ายทอดนะฮะเจ้านี้ขายดี รสชาติคือกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็เด็ดที่น้ำจิ้ม
แค่หันมาฝั่งตรงข้ามนะครับก็เจอกุยช่ายอีกร้านหนึ่งนะครับกุยช่ายสะพานหันนี่เองแหละครับมีคนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับผมมาในช่วงเย็นฮะก็เหลือแค่กุยช่ายสี่เหลี่ยมเหลือขนมผักกาดครับแล้วก็มีไส้เผือกนะฮะก็เลยสั่งทั้งสามอย่างเนี่ยมาลองชิมดูนะครับกุยช่ายสะพานหันเนี่ยเขามีถึงเจ็ดสาขาเลยนะครับทุกคน
กุ้ยช่ายสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นเป็นกุ้ยช่ายแบบปกติอะค่ะ แล้วก็เอาผสมแป้งขนมผักกาดโบใช้เท้าค่ะ
รสชาติมันออกยังไงครับ
มันก็ออกแบบ ใช้เท้าแล้วก็ขนมผักกาดแล้วก็กุ้ง ตัวนี้ก็จะเป็นเผือกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเห็ดหอมแล้วก็ตัวนี้เป็นมะม่วงค่ะทั้งหมดมีเจ็ดสาขา
ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีที่สะพานหันแล้วก็ตลาดพลูแล้วก็มีที่วังหลังถนนจันทร์เมืองทองโชคชัยสี่แล้วก็วัชรพลค่ะ
ลองชิมขนมผักกาดแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะครับ แป้งก็จะหนึบๆนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของกุ้งแห้งด้วยนะครับ มาที่ร้านต่อไปกันเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองแหละครับ ร้านเจ๊เองกระเพาะปลาตลาดพลูนะครับ คือเจ๊เองเนี่ยเป็นคนพูดเก่งนะครับ เล่าเรื่องเก่งนะฮะ ก็เลยถามไปหลายเรื่องนะครับ เริ่มต้นที่ร้านเจ๊เองเนี่ยขายอะไรบ้างครับ
กระเพาะปลา
สุกี้ อาหารตามสั่งกุยช่าย พวกน้ำต่างๆพยายามคัดวัตถุดิบให้ดีที่สุดสองเอาใจใส่อะ เรียกว่าทำอะไรทำอาหารที่ต้องใส่ใจนะใส่ใจทุกขั้นตอนนั่นจริงๆนะชอบทำอาหาร เนี่ยเจ๊เองชอบทำอาหารมากตั้งแต่เด็กๆอะ แอบทำอาหารโดนว่าประจำเลยนะ ทำไปทำมาได้ดีจนได้
โอ้โหดีครับ
ว้าว เอาจริงๆ
ร้านเจ๊เองก็มีกุยช่ายนะครับและสูตรของเจ๊เองเนี่ยมาจากไหนอะครับ
เมื่อสมัยตอนที่พ่อมาจากเมืองจีนอ่ะ คนเมืองจีนนะเนาะ ไม่มีอะไรทำก็ทำกุยช่ายในทางเวิ้งนะมีแต่กุยช่ายทั้งนั้นซอยลงเจต้นกำเนิดของกุยช่ายคือซอยลงเจไม่ใช่ตลาดพลูนะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
โอ้ยหลายนะเกิดมาก็อยู่กับกุยช่ายอ่ะเกิดที่ซอยลงเจอ่ะ กุยช่ายลงเจหลังขาจากเลยอ่ะ
เจ๊เองเล่าเรื่องที่มาของตลาดพลูให้ฟังหน่อยสิครับ
สมัยก่อนตลาดพลูนี่ขายพลูมากที่สุดก็ขึ้นมาจากเรือไง ขึ้นมาจากเรือก็นี่แหละจริงๆตลาดพลูอยู่ตรงนู้น ตอนเช้าๆเนี่ยเข้ามาจากเรือขายตลาดพลูขายพลูเยอะแยะไปหมดขายหมากขายพลูสมัยโบราณก็กินหมากกินพลูกันเยอะใช่ไหม เยอะมาก เขาเลยเรียกตลาดพลู
วันนี้ก็เลยอุดหนุนนะครับกระเพาะปลาของเจ๊เองนะไปหนึ่งชามนะครับรสชาติดีนะครับกินแบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับตลาดพลูนะครับถือว่าเป็นย่านของกินเก่าแก่นะครับที่มีของกินอร่อยนะสูตรดั้งเดิมนะครับหลายเจ้าเลยถ้ามีเวลานะครับก็แวะมานั่งกินกันได้นะครับนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องกุยช่ายแล้วนะครับกระเพาะปลานะครับก็มีหลายร้านนะที่ต้องต่อแถวซื้อเหมือนกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับจะพาไปไหนฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ